สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูที่มีน้องๆขอมาแต่ เราจะทำในแบบของโจ๊กนะครับซึ่ง บอกก่อนเลยว่าเป็นสูตรที่ไม่สามารถเอาไว้อ้างอิงในหนังสือตำราใดๆได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่สูตรโบราณโบราณอะไรคือสูตรที่โจ๊กทำทานเองนะครับเป็น นี่ครับต้มข่าไก่แบบ แซ่บๆนะครับวันนี้ใส่เห็ดนางฟ้านะครับ โอเคเดี๋ยวโจ๊กพามาดูส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ส่วนผสมสำหรับเมนูต้มข่าไก่ของโจ๊กนะครับก็แน่นอนโจ๊กใช้ไก่เป็นน่องติดสะโพกนะครับสองชิ้นประมาณห้าร้อยกรัมสับให้เป็นชิ้นพอดีพอดีนะครับ ประมาณนี้ เห็ดฟางนะครับหนึ่งแพ็คฉีกออกมาแล้วก็จะได้หนึ่งถ้วยนะครับอธิบายแพ็คยังไงดีคือโจ๊กไม่ได้ชั่งนะก็ใส่ตามตามชอบแล้วกันประมาณนี้ประมาณหนึ่งถ้วย มะเขือเทศนะครับโจ๊กใช้สองลูกหั่นสี่เอาไว้นะครับ ข่าอ่อนเอามาหั่นบางๆเพราะว่าบางทีเราทานด้วยนะครับ อันนี้ใบมะกรูดฉีก ตะไคร้นะครับประมาณสามต้นจงเอามาทุบ สามสี่ ต้นประมาณนี้เดี๋ยวดูก่อนจำไม่ได้สี่ต้นอ่าต้นมันไม่ใหญ่มากนะครับทุบแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆไว้นะครับหรือเพื่อนๆจะหั่นหั่นแฉลบก็ได้ น้ำปลานะครับ อ่านี่เป็นใบผักชีหั่นเอาไว้สำหรับโรย ต้มข่าไก่โจ๊กจะใส่พริกเผาด้วยแล้วก็น้ำมันพริกเผาด้วยให้มันดูสีสันน่าทานนะครับ พริกทอดหรือพริกขั่ว อันนี้ใส่ให้เพิ่มรสเผ็ดร้อนนิดๆก็คือเป็นพริกจินดาแดงครับสี่เม็ดทุบให้แตกนะครับ แล้วก็น้ำมะนาว แล้วก็จะเป็นกะทินะครับประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีน้ำเปล่า เดี๋ยวโจ๊กจะ ต้มไก่ก่อนน้ำเปล่าประมาณสักสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรโดยประมาณนะครับเพื่อให้ให้มันสุกให้ไก่มันสุกเดี๋ยวเราไปเจอที่ที่หม้อดีกว่าเดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ น้ำประมาณสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรถึงสี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องลงไปก่อนสองอย่างนั่นก็คือข่าอ่อนกับตะไคร้นะครับเพื่อที่เราจะต้มไก่ให้สุกก่อน นะครับเริ่มจากข่าอ่อนนะครับ แล้วก็ตะไคร้ ตามด้วยไก่ที่เราสับเอาไว้นะครับเพื่อนๆอาจจะใช้อกไก่ก็ได้นะครับถ้าคนที่ไม่ทานหนังไม่ทานกระดูกคือไม่ทานไม่ทานเนื้อสัตว์ที่ติดหนังติดกระดูกนะครับ เกลี่ยดีๆนะครับเพราะว่าน้ำเราน้อยเดี๋ยวมันจะไม่พอ โอเค แล้วเดี๋ยวเร่งไฟนิดนึงครับ ให้เนื้อไก่เราสุกพอเนื้อไก่เราสุกเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนที่เหลือกัน เนื้อไก่เริ่มสุกแล้วนะครับเพื่อนๆด้านในเนี่ยเราช่างมันมันจะตุกสุกช้านิดนึงเพราะว่ามันเป็นเนื้อไก่ติดกระดูกนะครับเราให้ด้านนอกเริ่มมีสีขาวซีดว่าสุกแบบนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะยังไงเราก็ต้องตั้งกะทิอีกสักครู่หนึ่งอยู่ดีแล้วมันก็จะสุกพอดีนะครับประมาณสัก สี่นาทีเท่าๆที่โจ๊กตั้งตั้งนะครับ เพราะว่ามันจะต่างจากการใช้อกไก่ถ้าเพื่อนๆใช้อกไก่นะครับอกไก่จะค่อนข้างสุกง่ายแล้วก็เลือดในอกไก่จะไม่ค่อยมีแต่ถ้าเป็นติดกระดูกเนี่ยมันจะมีเลือดอยู่ในกระดูกแล้วก็ ส่วนเนื้อที่ติดกระดูกจะค่อนข้างสุกยากนะครับ โอเคครับพอไก่สุกนะครับเราจะใส่กะทิ เพื่อที่เราจะเริ่มทำส่วนอื่นนะครับ รอสักครู่รอสักครู่ กะทิเราเดือดมาสักครู่แล้วนะครับโจ๊กก็จะเริ่มใส่ มะเขือเทศครับ แล้วก็ เห็ด เพื่อนๆอาจจะใช้เห็ดฟางก็ได้นะครับถ้าใครชอบเห็ดฟาง มันจะประมาณนี้เมนูนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องกะทิจะแตกมันไม่แตกมันนะครับถ้าเกิดคนที่เขาซีเรียสมากๆเวลาเขาทำอ่าต้มข่าไก่เนี่ยเขามักจะไม่ให้กะทิแตกมันเพื่อให้มันเนียนละเอียดสวยแต่สำหรับโจ๊กโจ๊กรู้สึกว่า ต้มข่าไก่งานวัดนั่นคืออร่อยที่สุดแล้วสำหรับโจ๊ก <laughs> ฉะนั้นโจ๊กก็จะต้มแบบนี้แหละฮะ เราเน้นทำกินเองครับคือเราไม่ได้ตำราอาหารแบบไปแข่งขันอะไรกับใครทั้งสิ้น เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ ให้ความร้อนมันไปทำปฏิกิริยากับมะเขือเทศสักนิดนึงก่อนเพราะว่ารสกลมกล่อมมันจะมาจากมะเขือเทศส่วนหนึ่งเลยกะทิหวานอยู่แล้วแล้วก็มะเขือเทศเนี่ยให้รสเปรี้ยวอมหวานเดี๋ยวเรามีน้ำพริกเผาที่ให้ออกหวานอีกแล้วฉะนั้นเราจะไม่เติมไม่เติมน้ำตาลแล้วนะครับเมนูนี้ แล้วก็เป็นใบมะกรูดนะครับ พริกสดเพื่อนๆอาจใช้พริกขี้หนูสวนถ้าคนที่ชอบนะครับ ตรงนี้เราจะปรุงน้ำปลานะครับ เพื่อให้มันหอมเวลาที่มันโดนความร้อนนะครับ แต่มะนาวเนี่ยเดี๋ยวเรารอปิดไฟก่อนแล้วเราค่อยปรุง ครับ ลืมเกลี่ยใบมะกรูด <laughs> มาเป็นปื้นๆเลย พอดีเด็ดแล้วล้างน้ำไว้มันก็จะเกาะตัวกันอย่างนี้นิดนึงครับนี่นะฮะ ถ้าใครไม่ชอบทานลักษณะแบบนี้ ข้ามเลยนะครับเดี๋ยวโจ๊กมาทำสูตรแบบ โบราณโบราณให้ดูอีกทีนึงอันนั้นทำง่ายมากส่วนผสมน้อยมากครับ ครับแล้วเราก็ตั้งไฟสักครู่หนึ่งทำให้ความร้อนมันโดนใบมะกรูดโดนพริกก่อนมันจะได้มีกลิ่นมีรสอะไรออกมา เสร็จแล้วน้ำพริกเผา เราอาจจะใส่น้ำพริกเผาตอนที่เราจัดจานก็ได้นะครับเพื่อที่ เราจะทานเป็นจานๆไปก็ได้ใส่หม้อไฟก็ได้แบบนี้นะครับ ส่วนมากโจ๊กก็ถ้าถ้าวันไหนทำแล้วแบบว่าอยากกินรสจัดๆโจ๊กจะเอาพริกขี้หนูสวนใส่ไปแล้วก็ไปตั้งหม้อไฟเหมือนพวกต้มยำหม้อไฟอะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอพริกเผาเราละลายครับ เคยมีคนบอกโจ๊กว่าโจ๊กเคยทำแบบนี้ให้ดูเหมือนกันแล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่ต้มข่าครับมันเป็น ต้มยำน้ำข้นใส่ไก่ ซึ่งก็ไม่ได้เถียงเขา นี่นะครับเป็นไงครับหน้าตา เราปิดไฟไปสักพักนึงเนี่ยเราก็จะเติมมะนาวได้แล้ว นะครับ รสจะค่อนข้างจี๊ดจ๊าดนะครับโจ๊กจะใส่มะนาวเยอะนิดนึงเดี๋ยวส่วนผสมอัตราส่วนของเมนูนี้นะครับโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆกดลงไปดูได้เผื่อเพื่อนๆจะ copy ไปปริ้นไปอะไรไปซื้อของมานะครับสำหรับคนที่เพิ่งหัดทำนะครับ โอเคแล้วก็เป็น พริก ผักชีครับโรยไปนิดนึง เพื่อความหอม บางสูตรก็จะใส่ผักชีฝรั่งนะครับหรือว่าผักชีใบเลื่อยที่หลายๆคนเรียกกันนั่นเอง นะฮะ ที่ทุกคนนี้คืออยากให้ก้อนพริกเผามาละลายให้ให้ทั่วถึงนะครับ ไม่ต้องกลัวครับไม่ใช่ปลาไม่เละครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวโจ๊กไปตักใส่ถ้วยแล้วเรามาชิมกัน เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆอันนี้กล้องโจ๊กมัน ไม่ค่อยโฟกัสของโฟกัสแต่หน้า หน้าตามันจะประมาณเนี้ยอ่าให้ดูอย่างนี้แล้วกันอ่าพอได้เนาะ คือโจ๊กถ่ายคนเดียวมันลำบากนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวหาผู้ช่วยมาถ่ายให้น่าจะ สะดวกกว่านี้เดี๋ยวเรามาชิมกัน มันจะออกเปรี้ยวเค็มนะครับแล้วก็หวานนิดๆจากพวกกะทิพวกพริกเผาหรือว่าอื่นๆนะฮะ เผ็ดด้วย <laughs> ใส่พริกใส่พริกเพิ่มได้นะครับอันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบทานพริกเพิ่ม ปลาที่ข้นๆเลย มันเอียงไม่ได้ เอ๊ะ ไม่เห็นอยู่ดี <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวโจ๊ก เขียนส่วนผสมมาให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็ลองทำทานดูอันนี้ย้ำอีกทีนี่เป็นสูตรของโจ๊กนะครับเป็นวิธีการทำอาหารแบบของโจ๊กเอง อย่าเอาไปอ้างอิงอย่างใครนะโจ๊กโดนดราม่ามาเยอะมากครับเรื่องสูตรอาหารเพราะว่าเราเราเน้นทำทานเองไงฮะฉะนั้น เราก็จะทำในแบบที่เราชอบทาน แต่ถ้าอันไหนมันเป็นสูตรที่แบบว่าเราได้มาจากที่อื่นเราก็จะจะบอกว่าเราได้มาจากที่อื่นนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ